สวัสดีจ้ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องใครที่ มีสิวริ้วรอย จุดด่างดำผิวไม่กระจ่างใสนะคะ เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้เป็นผงไพลนะคะ ผงไพลหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของผงไพลนะคะสรรพคุณสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิวริ้วรอย จุดด่างดำต่างๆเลยนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของผงไพลหาง่ายมากๆนะคะ ในส่วนของไทยเนาะใครไม่มีจะใช้เป็นขมิ้นผงขมิ้นหรือสมุนไพรตัวอื่นๆเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ เราจะใช้ผงไพลอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศนะคะ ใครไม่มีมะเขือเทศสดก็ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศแบบกล่องก็ได้เลยนะคะ น้ำมะเขือเทศดอยคำนะคะ ทุกคนตัวนี้คือมะเขือเทศสดส่วนตัวไปขัดไปปั่นไปบดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาเนาะก็เลยทำมาไว้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของน้ำมะเขือเทศเขาจะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือก็เอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ ตัวต่อไปจะใช้เป็น Baby Oil Johnson นะคะ ใครจะใช้เป็นสีไหนได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้เลยนะคะ หรือใครจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ ในส่วนของน้ำมันเนาะ Baby Oil Johnson สีเขียวเขาจะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ลงไปด้วยนะคะเขาจะดีมากๆเลยนะคะ สีเขียวนะคะ ทุกคนเราก็จะให้ความชุ่มชื้นดีมากๆเลยนะคะ เราจะใช้ Baby Oil อยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำตอนเย็นก่อนนอนนะคะ ทุกคน เพื่อที่เราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดเนาะ ให้เราผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยหน้าใสไวมากๆเลยนะคะ เราใช้มะเขือเทศสดแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนที่เราผสมเลยนะคะ ทุกคน หรือจะใช้มือขัดขัดนวดๆได้เลยนะคะ หน้าใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนใช้มะเขือเทศพอกเนี่ย เราใช้น้ำมะเขือเทศสดแบบนี้จะดีกว่ามะเขือเทศกล่องนะคะ เพราะว่าเขามีสารกันบูดกันเสียใส่ไปด้วยเนาะ แต่เราสดๆแบบนี้เราจะดีกว่านะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ